เว้าแล้วก็ไป สบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนทางช่องวาตะพิกันตา Channel พบกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเออคือเก่าคือเดิมเนาะมื้อนี้เฮามีแนวดีๆพี่น้อง ไปเอฟเครื่องมาอีกแล้ว เออ <coughs> ไปเอฟเครื่องมาพี่น้องเอ้ยไปสั่งเครื่องนี่ได้มาเป็นที่เยี่ยมห้อยบ่ฮู้ว่าเป็นอีหยังเนี่ยสั่งปลาแดกพี่น้องปลาแดกเพื่อนวินมาเบิ่งนำกันเลยเออปลาแดกที่ว่าเพิ่นว่าแซ่บแซ่บหลายนัวหลายเพิ่นว่าใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายแล้วว่า <coughs> เพื่อนวินเออสั่งกะเอฟกะ สองสามมื้อนี่แหละแล้วก็ได้ก็ไวอยู่คือเอฟนำพ่อค้าหนึ่งยังยังบ่ได้อยู่ปานนี้เออเอฟแต่วันที่สิบสามพุ่นสิฮอดสิบมื้อละยังบ่ทันได้อยู่อันนี้ค่อยเอฟนำลาวนี่สองอย่างแล้วได้หมดสองโอ้ถือว่าสุดยอดหลายลาวเนี่ยสิจิกจังไดเนาะบัดนี้อันนี้คือปลาแดกเด้อพี่น้องปลาแดกเพื่อนวินเออผู้ใดยังบ่เคยลองก็ลองเบิ่งเนาะเฮาก็ฟังตลอดเห็นเราตำมักหุ่งโอ้เรากินก็แซ่บแซ่บได้เราว่าเราว่าดอกบ่แม่นเฮาว่าอ้าวสิแกะจังไดนี่นะมันคือยากแท้จิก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 อ่ะหัวอะไรเหลืองจิกก้นเลยโอ้ทำลายวัสดุสิ่งของนี่คือเพิ่งเพิ่งนี่ได้แล้วพี่น้องโอ้เราใส่กันกระทบกันกระแทกคักแน่พี่น้องเลยเอ้ยเฮ้ยง่ายๆหนึ่งเลยซ้ำนี่ก็เฮ็ดบ่ได้ฮะออกไปแล้วหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่าง <coughs> เนี่ยบัดนี้จังไดจังไดเนาะบัดนี้อันหนึ่งตุกหนึ่งก็บ่แพงพี่น้องเออสาวกว่าพันน่ะนะไล่ทั้งค่าส่งค่าหยังกะค่าฝากแต่อืมเราติดทางใดเนาะเจ้าคือติดดีแท้ เราก็สิได้ฝากเมื่อให้แม่เราต่อ แต่เราต้องแกะเบิ่งซะก่อน เราอยากให้แม่เราได้กิน <coughs> เราเอาตายเอาละไทยบ่ได้มาเป็น มาขายอันนี้ช่วยเรา โอ้ยแกะยากแกะซ่าแท้วะ บ่ได้เนาะบัดนี้ <laughs> แกะจั่งใดอันนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่รู้จุดแกะ แกะบ่ถูกจุดแล้ว เด้ ยากอิหยัง โอ้ เพื่อสิแกะได้พี่น้องเอ้ยนี่ปลาร้า ปลาแดกเพื่อนวิน โอ้ ใช่คือ แซ่บพี่น้องเอ้ย นี่ สองตุก ปลาร้าเพื่อนวินพี่น้องหอม แซ่บถึงใจใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายลาวะ เออพี่น้อง อ๋อ ตามเบิ่งน้ำสังเกตน้ำนะครับคือสิแซ่บอยู่ อ๋อก็โอเคอยู่พี่น้อง <coughs> แล้วเราก็สิฝากเมื่อให้แม่เราต่อเนาะ ฝากให้แม่เราตุกหนึ่ง เรากินเองก็ตุกหนึ่งเนาะ เพราะว่าอยากให้แม่ได้ซิมว่าของ ของดีราคาถูกว่าง่ายซะเราเคยเคยตั้งแต่กินปลาแดกเราเฮ็ดเองเนาะ อันนี้ ปลาแดก ปลาร้า คนดังเพิ่น เป็นแบรนด์ของเพิ่นเนาะเพิ่นเฮ็ด ก็เลยว่าเอฟมากินลองเบิ่งสั่งมากินเนาะ จังใดก็อย่าพี่น้องเอ้ย ไปสิว่าจังใดก็ตาม เราอยากให้พ่อแม่อ้ายน้องเราได้กินเนาะเราก็เลยสั่ง บางเทื่อเพิ่นอยู่บ้านนอกบ้านนาเพิ่นบ่มีโอกาสได้กินสินะ เออเราก็เลยสั่งมาให้เพิ่นกินเนาะ เนาะ จะได้ก็สิได้ขอขอบใจพี่น้องสุผู้สุคนที่ติดตามเด้อ ก็สิได้อำลาพาจากพี่พาจากน้อง พบกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้สำบายดี ไปไปกินปลาแดกนำกัน ก๋วยเตี๋ยวปลาแดกพี่น้อง กินกับบักขามยามนี่นะแซ่บแซ่บอืม ไปกันเลย ว่าแล้วก็ไป